เอาเลยฮะสวัสดีท่านผู้ชมฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอาจจะเป็นยาอ่อนนิดนึงนะ <laughs> ก็อยู่กับโปรแกรม Geeeks Play นะครับผมเป็นแอปที่ คอยบอกข่าวสารเกมต่างๆว่าจะมาเมื่อไหร่นะฮะ แล้วก็ จะเป็น แอปที่แจก ทรูมันนี่ นั่นเองนะครับผม แอป ทรูมันนี่ เนี่ย ไม่ใช่จะแจกนี่มันต้องสะสมเหรียญนะ ได้รับคะแนนแบบนี้นะฮะนี่คะแนนแบบผมนี้ฮะ204คะแนนนะครับผม ก็นะฮะ เหรียญคะแนนนี้สามารถนำไปแลก บัตร ทรูมันนี่ บัตร A-Cat บัตรอะไรเยอะแยะเลยนะฮะดูเองฮะนี่ฮะบัตร Cookie Cat ก็มีฮะบัตร Winner ก็มีฮะ บัตรมันดูคอก็มีบัตร Happy ก็มีฮะก็สะสมกันได้ฮะวิธีหาเหรียญนั้นก็คือมี2อย่างนะครับผมนั่นก็คือ1เนี่ยท่านผู้ชมสมมติว่า ท่านผู้ชมโหลด แอปอันนี้ใช่ไหมจาก Play Store นะโหลดมาแล้วติดตั้งแล้ว ถ้ามันจะให้ล็อกอินนะฮะ หรือว่าสมัครนั่นเองก็ล็อกอิน Facebook ของเพื่อนๆไปนะครับผม แล้วก็ ใส่โค้ดชวนเพื่อนไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา โค้ดของผมเนี่ยอยู่ในหน้าคลิปนะฮะผมก็จดกันได้นะฮะ โอเคฮะขึ้นมา อันนี้ฮะเห็นแล้วจดแล้วยังฮะ จดแล้วนะครับผมวิธีที่2นะฮะหาเหรียญนะฮะ กดที่รับเหรียญนะครับผม กดนี่ฮะแอป สามารถโหลดแอปนี่ฮะ ทำตามที่เขาบอกเลยนะฮะ โหลดและเปิดแอปนะฮะจะได้รับ28เหรียญและ28คะแนน นะฮะก็สะสมไปเรื่อยๆเลยนะฮะแอปนี้ผมโหลดประมาณ2-3 อาทิตย์แล้วนะฮะ ก็ เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ ขอต่อจากที่เมื่อกี้นะฮะที่ผมว่า โหลด อะไรเงี้ยเชิญโค้ดของผมเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้25คะแนนนะครับผมก็จะได้25คะแนนเหมือนกันนะฮะ โค้ดหนึ่งใช้ได้ครั้งเดียวนะครับผม นะครับผมก็จะมี แจกของขวัญด้วยนะฮะเกมต่างๆนี่นะฮะดูเลยนะฮะ ช่วงนี้ชอบพูดติดๆขัดๆนะเป็นไรไม่รู้นะ นี่ฮะอย่างเช่นเกมนี้นะฮะ กดไปปุ๊บนะฮะ รอสักครู่ฮะ แล้วก็กดรับนี่ฮะกดรับของขวัญนะฮะแล้วมันจะ ขึ้นให้อะไรอ่ะ มันจะขึ้นให้ คัดลอกโค้ดนะแล้วก็ไปใส่เกมนั้นๆเลยนะฮะแล้วก็จะได้ของขวัญนะ สามารถแลกได้ครั้งเดียวนะครับผม ต่อ1 ID นะครับ คอยบอกข่าวสารต่างๆว่าเกมจะมาเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะฮะเป็นอีเวนต์อะไร top อะไรเกมฮิต5สัปดาห์ประจำสัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับก็ไปโหลดกันได้ฮะ Play Store นะฮะ นี่ฮะ ไปดูกันได้นะครับผม แจก TrueMoney ด้วยนะสุดยอดเลยนะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วฮะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์นะกดแม่งไปให้หมดเลยฮะมีอะไรกดมาฮะ แต่ขออีกอย่างหนึ่ง อย่ากด dislike ผมเลยนะฮะ ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนนัก cast เกมคนอื่นนะฮะก็ผมจะฝึกค่อยๆฝึกพูดไปเลย พูดไปแล้วกันนะครับ โอเคฮะ อย่าลืมใส่โค้ดผมนะ โอเคฮะ สวัสดีฮะบ๊ายบายฮะ